ครับผมก็ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาหา หลักหน่วยบนนะครับ พอได้ยังไงแล้วเราก็จะเอาจับคู่กับ10บน ในคลิปก่อนหน้าเลยนะครับผมว่าจะได้กี่คู่ชุด จะมีตัวไหนบ้างนะครับจะตรงใจกับสมาชิกคิดไว้หรือเปล่านะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฟังคำเตือนกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel อย่างที่เห็นอยู่นี่นะฮะ บางท่านก็อาจจะ ว่าเอามาดูทำไม <laughs> งวดที่แล้วนะครับอันนี้ก็คืองวดที่แล้วนะครับแอดจะเอามาให้ดูว่า มันมีสูตรที่เข้าอยู่นะครับ แล้วที่แอดได้บอกว่า ใกล้เคียงเนี่ย แอดไม่เอานะครับ ทั้งหมดมันจะชนกันอยู่9สูตรนะครับเอาไม่ใช่เอา9สูตรมาชนกันนะครับ แต่ที่มันชนเยอะที่สุดก็คือเลข1นะครับชน9สูตร เลข2ชน8สูตรและเลข6ชน8สูตรนะครับ ส่วน ตัวที่ใกล้เคียงนะครับก็คือ3นะครับชน6สูตร และอีกตัวหนึ่ง7นะครับชนที่6สูตรเหมือนกันนะครับ ตัวที่ชนเยอะนี้ไม่มานะครับไม่มา 1 2 6 ไม่มานะครับ ก็คือ1 2 6 นี้นะครับไม่มาที่หลักหน่วย เขากลับมาเข้าตัวรองนี้แทนนะครับ ตอนแรกที่แอดพูดว่า ไหนๆเราก็ชนเยอะแล้วก็เอาแต่ตัวที่มันชนเยอะที่สุดดีกว่าเนาะ แอดก็เลยไม่ได้เอาตัวรอง2ตัวนี้นะครับ7ก็เลยมานะครับ7ก็เลยทำงานซะนะครับตัวรอง ชน6สูตรนะครับ ผลรางวัลออกที่807นะครับ0ตัวนี้นะครับ ตัวเทียบ7ตัวนี้ครับ ก็มาในตำแหน่งของ หลักหน่วยบนนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ เข้าก็คือเข้านะครับหลุดก็คือหลุดนะครับแล้วทีนี้ สูตรที่เข้าก็มีนะครับแล้วเราจะเอา สูตรที่เข้านี้ไปตามต่อในงวดที่จะถึงนี้นะครับก็คือสูตรนี้นะครับ เข้ามาที่7นะครับแล้วก็สูตร1 สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตรนะครับเดี๋ยวแอดจะเอาไปลอกใส่กระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะครับ นี่นะฮะลอกมาแล้วนะครับผม ก็คือนี่นะครับ ลอกมาเรียบร้อยนะครับก็คือสูตรนี้นะครับที่เข้ามา แล้วทีนี้ งวดที่แล้วมันจะ มี6สูตรนะครับที่เข้าก็คือ1 2 3 4 5 6นะครับ ส่วน2สูตรนี้ แอดเอามาประกบอีกนะครับเอามาประกบอีก แนวทางเขาก็เดินคู่กันมานะครับแอดไม่ได้เอามาลงใส่นำเสนอในงวดที่แล้วนะครับในงวดนี้ก็จะเอามาประกบกัน นะครับ เพิ่มให้เป็น8สูตร นะครับ ลองดูซิว่าจะมาในลักษณะในรูปแบบใดนะครับผม เราจะมาเริ่ม <coughs> ชนกันนะครับเริ่มทำ ดังเลข0นะครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นี้แทนค่านะครับ แล้วแถวตรงนี้ก็เป็นตัวชนกันที่กี่สูตรนะครับเราก็จะเอามาลงไว้ในช่องนี้นะครับให้มันตรงกับตัวไหน <coughs> โทษทีครับ0นะครับเริ่มจาก0ชนกันกี่สูตร1 2 3 4 5 6 0ชน6สูตรนะครับ และ1 1 2 3 4 5นะครับ1ชน5สูตร และ2 1 2 3 4 5 6 2ชนที่6สูตรนะครับ <coughs> อย่างวันนี้บางทีเราอาจจะเอาตัวรองไว้เสริมๆบ้างก็ได้นะครับ เผื่อจะได้ไม่พลาดอีกนะฮะ3นะครับ1 2 3ชนกันที่2สูตร4 1 2 3 4 4ชนกันที่4สูตร5 1 2 3 4 5 5ชนกันที่5สูตร และ6 1 2 3 4 5 6ชนกันที่5สูตร เอาละชนไม่ชน ไล่เลี่ยกัน7 1 2 3 4 5นะ5อีกแล้ว5สูตร8 1 2 3 4 5 6 8ชนกันที่6สูตรนะครับ1 2 3 4 5เอาโทษทีโทษที เดี๋ยวนะฮะ1 2 3 4 5 5สูตรนะครับ โทษทีนะ8ชน5สูตรนะครับ8ชน5สูตร8ชนที่5สูตร9 1 2 3 4 5 6 9ชนที่6สูตรนะครับผม <coughs> ก็จะเด่น นะอยู่ที่0 2และก็9นะครับผม เดี๋ยวมาร์กไว้ก่อน0 2 9ชนกันที่6สูตรนะครับผมก็จะเป็นตัวเด่นไปนะครับ เด่นหน่วยบน0 2 9นะครับผม <coughs> ส่วนตัวรองนะครับ เราก็จะให้เป็นที่1 2 3 4มี5ชุดเลย เอายังไงดีเนาะ วันนี้ทำไมรองเยอะจัง เดี๋ยวแอดก็จะหาตัวตัดอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ ให้ รองอยู่ที่6ก็แล้วกันเนาะ7 8 เดี๋ยวเราจะมาจับคู่กันเลยนะครับผม10บนนะครับ10บน วันที่งวดวันที่1กรกฎาคม65นะครับ9236นะครับ10บน9236ผมก็จะเอามาใส่ไว้ตรงนี้เลยนะครับผม เนี่ยฮะ9236หน่วยบน029 029นะครับ เดี๋ยวเราจับคู่กัน ก็จะได้อยู่ที่90 92 99มาอีกแล้ว99 92นี่90 92 99 90 92 99 20 22 29 20 22 29 30 32 39 30 32 39 60 62 69 60 62 69นะครับ ได้อยู่ที่กี่ชุดเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12คู่ชุดนะครับ12อันนี้จะเป็น12ชุดตรงแล้วนะครับ12ชุดตรง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของเลขที่เราทำได้นะครับคาดว่านะครับ คาดว่าน่าจะมาเป็นเลข รางวัลเลข รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับ เลขท้ายแล้วก็อันนี้จะเป็น10หน่วยบน คาดว่านะครับคาดว่าน่าจะเป็นนะครับก็คือ90 92 99 20 22 29 30 32 39 60 62 และ 69 นะครับผม เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบก็สามารถ จัดหาลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไป ประกบ ที่เราตัดจากเด่นบนอีกทีหนึ่งนะครับ 12 คู่ชุดนะครับ ที่เราทำเมื่อวานก่อนในคลิปที่แล้วนี่ได้กี่ชุดเอ่ย ได้อยู่ 6 ชุดเนาะได้อยู่ 6 ชุด เดี๋ยวเราจะเอา 6 ชุดนั้นมาประกบ ชนกันดูว่า จะเหลือกี่ชุดนะครับ เพิ่ม เป็นข้อมูลในเพิ่มในการตัดสินใจของเรานะครับ ที่จะเลือกเอาตัวไหนที่มันเน้นที่มันเด่นกว่าเพื่อนนะครับ คัดเอานะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับและก็นำเสนอให้ไปแล้วนะครับจับคู่ชุด 10 หน่วยบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบก็พิจารณาได้เลยนะครับขอบคุณที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมขอบคุณครับ